สวัสดีครับ กิต.คนอิสานครับ มื้อนี้มาดักหนูไว้ มีขวยหนูอยู่ใต้สวนป่าบักขามเทศครับ มีขวยหนึ่ง เลยมาดักลองเบิ่ง ขามเทศก็ดกดีขนาดเลยครับ พุ้นน่ะ ดอกอะ กำลังเก็บได้ครับหมากนี่ นี่ครับนี่ เลยดักกับดักเหล็ก เหยื่อขี้ไต้ไว้ ห้าหกหลังนี่แหละครับ มาเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ ดกดีขนาดนี้เลยครับ ดอกขาวโพลนเลย ไปครับ มาครับ เบิ่งหลังแรกครับ แต่ว่าตอนมาดักบ่ได้ถ่ายครับ บ่มีอาการ อยู่เหมือนเดิม เบิ่งหลังนี้ครับ นี่ก็บ่ทำงาน เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ทำงานครับ เก็บ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หลังนี้เรียบร้อยครับ นั่น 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 โอ้ หมานครับ หมาน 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 หมานอยู่ หมานอยู่ เก็บ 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 เบิ่งหลังนี้ครับ เป็นไง บ่ทำงานครับ หลังนี้อีกหลังหนึ่งครับ บ่ทำงาน หลังนี้อีกหลังหนึ่งครับ อุ้ย เรียบร้อยครับนั่น นี่ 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 เรียบร้อย เรียบร้อย หมาน หมานครับ เก็บ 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 หลังนี้เป็นไง โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ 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 เรียบร้อยอีกแล้ว หมาน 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 นี่ครับ บาดสิหมานกับหมานบ่ยากครับ กับดักหกอัน สามแต้มครับ โอ้ หมานขนาด บาดสิได้ ได้บ่ยากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมนะครับเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ บรรยากาศสวนมะขามเทศครับ ไปแล้วครับ มันๆ ครับ ตอนมาดักบ่ได้ถ่ายครับ ฟ้าว มันสิค่ำ ไปครับ